สวัสดีครับ รู้แล้วมั้งวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันในเรื่องคนที่คอย support ให้กับบรรดา Kamen rider ของเรานะครับ support คืออะไรก็ใครที่ดู Kamen rider มาเรื่อยๆก็น่าจะพอนึกออกนะว่า Kamen rider เราไม่ได้แบบว่าตัวคนเดียวเนาะเขาก็จะมีคนคอย support คนคอยผลักดันหรือว่าคนคอยช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างถ้าอย่าง gen ใหม่อย่าง Kamen rider คุกะเขาก็จะมีคุณอิจิโจนะฮะอาจจะมีผู้หมวดอิจิโจที่คอย support นะครับหรืออย่างถ้าเป็นใน Zero One นะฮะก็จะมีอิสึนะครับอ่าแล้วก็จะมีบริษัทนั่นโน่นนี่อะไรอย่างนี้นะฮะที่คอย support นะครับซึ่งถ้าย้อนไปในยุคของโชวะเนี่ยนะมันยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะนะครับมันก็จะแบบธรรมดาธรรมดาบ้านๆมากเลยนะฮะซึ่งก็จะมีคุณลุงอยู่คนหนึ่งนะครับที่แกดูแล Kamen rider มาเยอะมากนะฮะเยอะมาก เรียกว่าเอ่อน่าจะอยู่ หลายเรื่องที่สุดแล้วอยู่จนแบบเออช่วงหนึ่งแกก็เหมือนเป็นไอคอนของพี่เลี้ยง Kamen rider นะครับผมแม้ว่าจะช่วงหลังจะหายไปนะพอมีการผลัดเปลี่ยนซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีการหายไปนะครับผมคนที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือคุณลุงทาจิบาน่าโทเบ้นั่นเองนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นนะครับมาแนะนำคุณทาจิบาน่าโทเบ้ก่อนนะฮะคุณทาจิบาน่าโทเบ้เนี่ยนำแสดงโดยคุณอาคิจิโคบายาชินะครับผมเกิดเมื่อวันที่หกกันยาปีพศนะฮะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับน่าเสียดายนะแกเสียชีวิตไปนานหลายปีมากแล้วนะครับก็คือเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะฮะโอ้โหก็นี่ก็เกือบสามสิบปีแล้วนะครับจริงๆแกเล่นหลายเรื่องมากนะฮะซึ่งแกก็เคยไปโผล่ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนด้วยนะครับผมแต่ว่าภาพจำเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะจำแกจากนี่แหละครับการเป็นทาจิบาน่าโทเบ้หรือว่าพี่เลี้ยงของ Kamen rider เนี่ยละฮะอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับคือคุณทาจิบาน่าโทเบ้เนี่ยในซีรีส์ของ Kamen rider นะฮะคือแกรู้จักกับฮอนโกมาตั้งแต่แรกเลยนะเพราะว่าเออไม่แน่ใจว่าน่าจะอาชีพหลักของแกนะก็คือจัดตั้งทีมแข่งมอเตอร์ไซค์นะครับอ่าเมื่อก่อนมันมีการแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากนะจริงๆสมัยนี้ก็ก็น่าจะยังมีอยู่นะครับมอเตอร์ไซค์วิบากที่แบบเขาจะขี่แบบออฟโรดนะฮะก็มีขึ้น ramp ขึ้นเนินอะไรพวกนี้นะเหาะเหินเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณลุงโทเบ้เนี่ยแกก็หาแบบคนที่มีพรสวรรค์มีแววอะไรเงี้ยก็มาเข้าทีมแข่งแล้วแกก็เหมือนกับเป็นโค้ชนะฮะนั่นก็เลยทำให้แกกับฮอนโกทาเคชิเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าฮอนโกเนี่ยเป็นนักบิดในทีมของลุงทาจิบาน่านะฮะทีนี้พอฮอนโกเนี่ยถูกนำไปดัดแปลงนั่นโน่นนี่แล้วนะครับสุดท้ายพอหนีออกมาได้เนี่ยฮอนโกก็มาอยู่กับลุงทาจิบาน่านะฮะแล้วก็คุณทาจิบาน่าก็คอยช่วยเหลือ support ฮอนโกต่างๆนานานะครับกระทั่งนิวไซโคลนเนี่ยลุงทาจิบาน่าก็เป็นคนทำให้นะฮะเราจะเห็น ไอ้โลโก้ อ่าโลโก้ที่มันแปะอยู่หน้ารถ New Cyclone เนี่ยที่มันจะเป็นตัว R นะฮะอ่าคือไอ้โลโก้เนี้ยมันคือทาจิบาน่าเรซซิ่งนะอ่านี่คือโลโก้ของลุงทาจิบาน่านะฮะทาจิบาน่าเรซซิ่งนะ ซึ่งในยุคหลังๆเนี่ยเขาก็มีการมาดัดแปลงให้เหมือนกับเป็นรถของช็อกเกอร์ซะ มากกว่านะครับ ทีนี้อ่ะ แน่นอนว่าคุณทาจิบาน่ากับฮอนโกเนี่ยเขารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะทีนี้ทีนี้ในตอนที่ฮอนโกไม่อยู่เนี่ยและอิจิมันจิเนี่ยต้องมาดูแลแทนนะฮะ นั่นก็เลยเป็นครั้งแรกที่ลุงทาจิบาน่าได้พบกับอิจิมันจินะและอิจิมันจิเนี่ยก็เลย ต้องรู้จักกับลุงทาจิบาน่าไปด้วยนะฮะเพราะว่าลุงทาจิบาน่าก็ต้องคอย support อิจิมันจิแทนฮอนโกทาเกชินะครับผมซึ่ง ในภาคของ Kamen rider เนี่ยแกก็ทำเป็นไอ้สโมสรมอเตอร์ไซค์ของแกนี่แหละนะครับทีนี้จุดเริ่มต้นของฮอนโกกับอิจิมันจิเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าสองคนนี้อยู่ในเรื่องเดียวกันนะฮะทีนี้พอมาถึง วี สาม นะฮะหรือว่า วี ทรี เนี่ยนะครับคาซามิชิโร่ไปรู้จักกับ คุณทาจิบาน่าได้อย่างไรอ่าก็เพราะว่า คาซามิชิโร่เป็นรุ่นน้องของฮอนโกทาเกชินะครับที่มหาวิทยาลัยนะฮะ ก็ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นพอมาเยี่ยมคุณฮอนโกเนี่ยก็เลยต้องเจอคุณทาจิบาน่าไปด้วยนะฮะก็เลยทำให้คุณทาจิบาน่าเนี่ยก็จะรู้จักกับ คาซามิชิโร่ไปด้วยนะฮะ พอฮอนโกกับอิจิมาจิไม่อยู่เนี่ยคุณทาจิบาน่าก็เลยก็เลยดูแลคาซามิชิโร่ไปแทนนะครับซึ่งในภาคของ Kamen rider วี สาม เนี่ยนะฮะลุงทาจิบาน่าแกก็ เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนคือแกก็ยังมีมีไอ้ทำขับขี่มอเตอร์ไซค์ของแกอยู่นะแต่ว่าตอนนี้แกมีหน้าร้านนะครับในภาคของ วี สาม เนี่ยแกก็เปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์กีฬานะครับ ซึ่งก็ แกก็มันต้องมีรายได้ใช่ไหมอ่ามันต้องมีรายได้แล้วมันก็ต้องมีฐานทัพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ร้านอุปกรณ์กีฬานี่ก็เลยเป็นอ่าเหมือนศูนย์บัญชาการของ Kamen rider อะไรประมาณนั้นนะครับ และด้วยความที่ยูกิโจจิหรือไรเดอร์แมนอยู่ในเรื่องนี้นะฮะ ในช่วงท้ายเนี่ย เขามาเข้าพวกกับ วี สาม เนาะก็เลยทำให้ยูกิโจจิก็ได้รู้จักกับลุงทาจิบาน่าไปด้วยนะครับอ่า ก็สองเรื่องนี้ก็คือมันเรื่องละสองคนเนาะก็เลยได้รู้จักมักจีกันไป ตอนนี้แหละครับพอจบซีรีส์ของ วี สาม ปั๊บ มาถึง Kamen Rider X นะฮะหรือ จินเคซุเกะนะครับ คราวนี้ไม่ได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างนั้นแล้วนะอ่าเพราะว่าจินเคซุเกะก็ถูกดัดแปลงโดยคุณพ่อของเขานะฮะ แต่ก็โชคชะตาเนาะบังเอิญที่ทำให้ คุณทาจิบาน่าเนี่ยแกก็รู้จักกับคุณพ่อของจินเคซุเกะนะครับก็คือศาสตราจารย์กินจินเคทาโร่นะฮะพอ จินสเตชันระเบิดตุ้มต้าไปนะฮะแล้วคุณทาจิบาน่าเนี่ยแกก็แม่แกก็ดวงผูกพันกับ Kamen rider เนาะก็มีเหตุบังเอิญให้มารู้ว่าเคซุเกะเนี่ยเป็นไรเดอร์ X นะครับอ่าคุณทาจิบาน่าก็เลยเสนอตัวเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วย support เคซุเกะนะฮะ และแน่นอนครับ มันก็ต้องมีศูนย์บัญชาการอะไรอย่างนี้นะฮะ ในภาคของ Rider X เนี่ยนะฮะ คุณทาจิบาน่าก็เปิดร้านกาแฟนะครับอ่าเปิดร้านกาแฟเหมือนเป็นสถานที่ที่แบบ อ่าศูนย์บัญชาการอะไรอย่างนั้นแหละนะอ่าเคซุเกะก็จะไปมาหาสู่มาหาคุณทาจิบาน่าได้ที่ร้านกาแฟเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็น เวลาของ Amazon นะฮะ เยมาโมโตะไดซุเกะนะครับคราวนี้ก็ไม่เกี่ยวพันอะไรกันเลยเพราะว่า Amazon เนี่ยไปโตในป่า Amazon นะครับ พอเขามาที่ญี่ปุ่นเนาะ อย่างที่บอกว่าลุงทาจิบาน่าเนี่ยดวงแกจะค่อนข้างจะผูกพันกับ Kamen rider นะฮะในขณะที่มีการแข่งขันมอเตอร์ครอสกันอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีตอนหนึ่งอ่าถ้าใครได้ดูเนี่ยน่าจะพอจำกันได้นะฮะ ที่ปีศาจเนี่ยมันโผล่ออกมานะครับแล้วมันลักพาตัวไป Amazon เนี่ยก็จะตามไปช่วยแต่นี้จะให้วิ่งตามก็ไม่ทันนะก็เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันเงี้ยงั้นเงี้ยงั้นนะครับ Amazon ก็เลยไปแย่งมอเตอร์ไซค์เขาแล้วก็ขี่ลุงทาจิบาน่าก็เห็นว่าเฮ้ยโอ้อันนี้ก็ขี่เก่งนี่มีแววนะฮะลุงทาจิบาน่าก็เลยจะจะไปจีบให้มา เป็นนักขี่ในทีมของแกแต่ก็ปรากฏว่า ก็ดันไป ทราบว่าอ้าวนี่คือ Kamen rider อีกคนนึงอย่างนั้นเหรออ่าลุงทาจิบาน่าก็เลยก็เลยดูแล Amazon นะครับอ่า Amazon ที่มาญี่ปุ่นโดยแบบ ไร้ญาติขาดมิตรเนาะ เจอแต่เด็กน้อยมาซาฮิโกะนะครับก็คราวนี้ก็มีลุงทาจิบาน่าที่จะคอยดูแล Amazon ไปอีกคนนึงนะครับ ก็ดีนะฮะอุ่นใจดีเหมือนกับมีญาติผู้ใหญ่มาคอยดูแลนะครับ ภาคต่อไปก็คือ Stronger นะฮะ อันเนี้ยก็เปิดตัวมาก็คือมันเป็นเรื่องของชิเงรุกับ มิสกิยูริโกะนะครับหรือทักเกิลนะฮะที่เขาก็จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อปราบพวกแบล็กซาตานนะครับ ลุงทาจิบาน่าอีกเช่นเดิมนะฮะขับรถจี๊ป ขับรถจี๊ปเพื่อที่จะหานักแข่งเข้าทีมนะฮะแล้วก็ได้เห็นลวดลายลีลาของโจชิเงรุเข้านะก็ติดอกติดใจนะครับ จน มาทราบว่าอ้าวเป็น Kamen rider อีกแล้ว อ่ะอีกแล้วโอ้โหเล็งใครไว้นี่เป็น Kamen rider หมดเลยนะฮะเหมือนแมวมอง Kamen rider ยุคนั้นนะอ่าแกก็เลยติดสอยห้อยตามคอยช่วยเหลือชิเงรุนะครับอ่าซึ่งรอบนี้ก็ เอ่อ ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเอ่อ Stronger มันเป็นแนวแบบก็คือพเนจรล่อนเล่กันไปเรื่อยๆแก้ปัญหาตามล่าอะไรกันไปเรื่อยๆนะครับผม และมันก็เหมือนกับเป็นการปิดซีซั่นแรกนะครับของ Kamen Rider นะฮะก็มีเจ็ดคนนะฮะและในตอนสุดท้ายก็คือทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็กลับมารวมตัวกันช่วยกันถล่มกองทัพเดลเซอร์นะครับแล้วก็ เหมือนเป็นการล่ำลากันไกลๆนะลุงทาจิบาน่าแกก็ได้พบกับทุกคนก็แสดงความคิดถึงอะไรกันนะฮะผมก็รู้สึกก็ก็ประทับใจดีเหมือนกันครับ จน จนพอมาถึงสกายไรเดอร์เนี่ย สกายไรเดอร์ก็คือการเป็นการ reboot เนาะเพราะฉะนั้นพอมัน reboot ใหม่เนี่ยนะฮะ เหล่าผู้ชงผู้ช่วยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็คือการ reset ใหม่นะครับพอมัน reset ใหม่ปุ๊บลุงทาจิบาน่าแกก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็เปลี่ยนคนไปนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าลุงทาจิบาน่าแกก็อยู่มาหลายเรื่องนะครับแล้วก็ดูแลมาหลายคนมากนะฮะและแน่นอนว่าใน Mask Rider Spirit หรือว่า Kamen Rider Spirit เนี่ยก็ไม่พลาดนะครับที่จะต้องมี คุณทาจิบาน่ากลับมาด้วยนะฮะ เวลาเราดูเนี่ยมันก็เป็นภาพติดตาแล้วก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะครับที่ แกเสียชีวิต เร็วไปสักหน่อยหนึ่งนะไม่อย่างนั้นก็ น่าจะ มีคนไปหาไปขอถ่ายรูปอะไรเหมือนกับคุณฟูจิโอกะหรือคุณซาสกิ คุณฮิโรชิอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแกก็ เป็นไอคอนหนึ่งของซีรีส์ Kamen Rider เหมือนกันนะฮะและนี่ก็คือสุดยอดพี่เลี้ยงที่คอย support และดูแลเหล่า Kamen Rider มาทั้งเจ็ดคนนะครับผมกับทาจิบาน่าโทเบ้